ตอนนี้เรา กำลังไปวัดหว่องไท่ซินนะคะ โมเลือกที่จะเดินทางโดยรถบัสนะคะ ตอนนี้โมขึ้นรถบัสสาย 970 นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อรถไฟกัน อันนี้คือฝั่งเกาลูนนะคะ โมพักอยู่ฝั่งฮ่องกงนะคะ ฝั่งเกาะฮ่องกง แต่โมข้ามมาฝั่งเกาลูนเพื่อที่จะไปวัดกัน มาขึ้นรถไฟตรงนี้ค่ะ ขึ้นสายนี้นะคะ อ่านไม่ออก <laughs> เพื่อที่จะตรงสถานี Prince Edward นะคะ ขึ้นสายสีเขียวสายนี้ เพื่อที่จะไปวัดหว่องไท่ซินนะคะ เราจะขึ้นไป 4 สถานีนะคะ
Yeah. Ah. Big brain, big brain. Yes. Et voilà, il arrive le métro. Waouh. Waouh, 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 waouh. Putain, ça fait moins de 300 mètres de long, mais c'est impressionnant.
ขึ้นรถไฟครั้งแรกที่ฮ่องกง First time the train in Hong Kong. Excited. มาถึงแล้วค่ะทุกคนวัดหว่องไท่ซิน การเดินทางก็ไม่ยากนะคะ แต่ต้องสังเกตป้ายให้ดีๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะขายพวกธูปพวกกระดาษ
Oui, attends, je vais demander.
พวก ของมงคลทั้งหลายนะคะ ไปค่ะ เราต้องไปจับจมูกมังกร <laughs> คนเยอะมาก พี่ยักษ์จับไปแล้วนะคะ <laughs> โมจับจมูกมังกรโมตัวสูงโมจับถึงเนาะคนตัวเล็กๆเขาจับไม่ถึงเขาก็โอ้ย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  <laughs> เขาก็มีเสียงนะคะ มาถึงด่านแรกแล้ว ตรงนี้จะเป็นข้างบนบริเวณวัดนะคะ แน่นเนืองไปด้วยผู้คน คนเยอะมากเลย เราจะเข้าถึงหรือเปล่า พี่ยักษ์กับปีนักษัตริย์ของเขานะพี่ยักษ์เกิดปีเถาะปีเถาะ
Go bébé. Hi.
ไป เราส่งหน่วยหน้าไปก่อนนะคะ เราตามหลัง ป่าทุกจุดนะคะ ดูความเยอะของคน เขามาขอพรกันนะคะ
哎，对。
我在这边的去看哈。
这是。
<laughs> ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เขามาขอพรเรื่องเนื้อคู่นะคะ ฝ่ายนี้จะเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะเอาด้ายแดงมาผูก ฝ่ายนี้จะเป็นผู้หญิงเนาะ โมมีคู่แล้วโมไม่ขอแล้วค่ะ แต่ว่าเห็นบางคนเขาบอกว่าขอเรื่อง โชคลาภเงินทองก็ได้เนาะ เขาจะมีบอกนะคะ วิธีทำมือนะคะ แล้วก็ถือเข้าไปตอนขอพรนะคะทำแบบไหนนะตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในเลย นี่นะคะ ตรงนี้คือทางออกวัด คนเยอะมาก โอไก่ล้านตัว ข้างในยิ่งเยอะกว่านี้อีก เออใครวะ อันนี้โมขึ้นมาจาก รถไฟนะคะ เดินมาตั้งไกลเนาะ แล้วก็มาขึ้นบันไดเลื่อนที่แบบ สูงและชันมาก เพื่อที่จะไปโรงแรม